เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวพลาสติกโมเดลกันอีกแล้วนะครับโดยที่รอบนี้จะเป็นตัวนี้เลยครับ ครับผมในภาค Gundam Seed vs Astray นะครับผมตัว MBFP 05 LM Gundam Astray Mirage Frame นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ในภาคที่เป็น Picture Novel ก็คือแบบเหมือนเป็นภาพแล้วก็มีนิยายเขียนด้วย ซึ่งมันหาอ่านในประเทศไทยไม่ได้นะครับ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีการ LC แล้วก็นำมาแปลไทยกันเลย ก็มีแต่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าในแบบพวกในอินเทอร์เน็ตเนี้ยก็แบบเหมือนเป็นเรื่องย่อๆในภาษาอังกฤษมีเขียนไว้ให้แล้วบ้างประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องตัวนี้เนี่ยจะหาได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมแต่ว่าในเรื่องเราตัดไปก่อนเราจะมาดูในช่วงของ Box Art กันก่อนเนี่ยครับตัวนี้จะเป็นตัว Mirage Frame ผลิตมาตั้งแต่ปี 2009 แล้วนะครับผม Made in Japan นะครับ ข้างๆก็จะประมาณนี้ครับผมก็เป็น action ท่าต่างๆเนาะของเจ้า Mirage Frame ตัวนี้เลย แล้วก็เป็นอีกด้านหนึ่งจะเป็นท่ายืนตรงแล้วก็ท่าด้านหลังของ Mirage Frame นะครับเนี่ยเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะอยู่ในภาค versus Astray แล้วคนขับเนี่ยก็คือลอนโดกิน่าซาคูนะครับหรือว่าคนขับ Gold Frame นั่นเอง แต่ว่าทุกคนจำได้ไหมครับว่าจริงๆแล้วคนขับ Gold Frame อ่ะด้องไปตั้งแต่ที่โดน Blue Flame เอามีดจิ้ม cockpit ตุยนะฮะแต่ว่าเขาไม่รอดนะครับ <laughs> ก็คือเขาตายนั่นแหละ แต่ว่าคนที่มาขับเนี่ยก็คือลอนโดกิน่าที่เป็น Carbon Human ที่ถูกกลุ่ม Rebellion Work โคลนมาอีกทีเนี่ยนะครับก็ง่ายๆคือเป็นตัวโคลนนิ่งนั่นแหละ ต่อไปแล้วก็มาดูตัวที่เราประกอบเสร็จแล้วก็ตัดเส้นอะไรเรียบร้อยกันแล้วเลยครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมได้มาตั้งแต่ปี 2017 หรือประมาณตอนผมม.5 นะครับ ซึ่งมันก็นานมากๆแล้วตอนนั้นเนี่ยเพิ่งรีมาใหม่เลยแล้วผมก็แบบพี่ครับ <laughs> ผมจะซื้อตัวไหนดีครับว่าระหว่างตัวอีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วตัวอะไรกับตัวนี้ พี่ก็บอกอ๋อน้องคือถ้าน้องเอาตามชอบอะนะก็เอาตัวอะไรก็ได้ แต่ถ้าพี่แนะนำก็เอาตัวนี้มาก่อนมันมาทีนึงแล้วมันหายยาว ซึ่งมันหายยาวจริงครับ ตอนนี้คนตามหากันจ้าละวันเลยอ่ะครับไปดูรีวิวกันเลย เอาละครับนี่ก็คือโฉมหน้าของเจ้า Mirage Frame ตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งถ้าทุกคนสังเกตแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า Mirage Frame เนี่ยเอ้ยทำไมมันถึงมีดาบคาตานะเหมือนกับ Red Frame ด้วย ก็เพราะว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยครับมันก๊อปปี้รูปแบบของ Gabilla State ไปทำเป็นดาบอันใหม่นะครับชื่อว่าอาเมโนะฮาบาคิรินะครับซึ่งความคมหรือว่าวัสดุเนี่ยใช้รูปแบบว่าเหมือนก๊อปปี้กันมาเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่า Mirage Frame เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะไม่ค่อยได้ใช้อันนี้หรอกครับมันใช้เป็นตัว A source กับ B source ซะมากกว่านะครับแล้วก็ตัวเซนเซอร์เนี่ยก็ถูกปรับให้เป็นระยะประชิดมากขึ้นแล้วก็จะเก่งมากขึ้นนะครับประมาณนี้เราจะมาดูที่ตัวของ Mirage Frame กันก่อนเลยนะครับก็คือดีไซน์ก็ Astray เลยครับผมเหมือนกับ Astray ทุกประการเลยมี backpack ด้านหลังนะครับแล้วก็มีแขนอะไรขาอะไรก็เหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ว่าที่แตกต่างเนี่ยก็คือจะมีการเพิ่ม B source กับ A source เข้าไปด้านหลังเพื่อที่จะกลายร่างเป็น Gladiator Mode ด้วยนะครับแล้วก็เขาเนี่ยก็มีเสาอากาศ 3 เสาเลย เพราะว่ามันจะใช้เป็นตัวเซ็นเซอร์ในการต่อสู้นะครับแล้วก็ใช้เป็นตัวกระจาย Mirage คอยลอยด้วยไอ้ตัวนี้เนี่ยมันขี้โกงนะครับ
Okay.
มันล่องหนได้แล้วมันก็มี Phase Shift Armor อยู่ตัวเดียวเลยนะครับในตระกูล Astray มันขี้โกงครับประมาณนี้เลยแล้วก็ปลอกดาบเนี่ยก็เหมือนกับ Astray เลยนะครับต่อไปเราจะมาดู accessory ของเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเจ้าอาเมโนฮาบาคิริตัวนี้ซึ่งเป็นตัวดาบคาตานะนะครับเหมือนกับของ Red Frame เลย แล้วก็จะมี Beam Saber 2 อันอยู่ข้างหลังนะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะมี Beam Effect Part มาให้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Standard Beam Rifle เลยนะครับ เหมือนกับของ Astray ทุกเครื่องเลยนะครับ แต่ว่าในเรื่องจริงๆแล้ว มันไม่ใช่สีชมพูบ้องแบ๊วอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นสีออกม่วงๆดำๆเหมือนกับตัวอื่นแหละครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเพราะว่าแผงมันเป็นแผงเดียวกับที่อยู่ตรงส่วนเท้าแล้วก็หน้าอกครับเขาก็เลยหล่อมาเป็นสีชมพู แต่สำหรับผมนะผมว่ามันสวยดีเหมือนกันเนาะที่แบบเป็นสีชมพูอย่างเงี้ย เออดูแบบ มุ้งมิ้งน่ารักดี แล้วก็เป็นตัว beam shield ครับ ตัว beam shield เนี่ยก็จะมีตรงด้านหลังถอดออกเพื่อที่จะให้จับได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นข้อต่อด้านหลังแขนตรงนี้อีกทีนึง แต่ว่ามันใส่ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ามันติดไอ้นี่อยู่ตรงตัวมีดบีซอสเนี่ยครับ แต่ว่ามันสวยนะดูสิ เห็นไหมสีมันสวยมากม่วงชมพูก็คือสีมันอะแบบเด่นอะเด่นมากๆนี่ครับ แล้วก็จะมีตัวสัญลักษณ์ของ Liberian Alliance นะครับ หรือว่า Liberian Works นั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวมือเหนี่ยวไกอันนี้ก็จะเป็นมือธรรมดาเลยครับ เป็นเหนี่ยวไกที่ใช้สำหรับตัว Beam Rifle นะครับ แต่อย่างที่บอกครับ หุ่นตัวนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อต่อสู้ระยะไกลครับ ออกแบบมาเพื่อซัดระยะประชิดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นมือกำอีกมือหนึ่งนั่นเองนะครับ ใช้สำหรับพวก Beam Saber อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามือที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็น มือถอดปลอกดาบนะครับ ก็มันจะเอาแบบนิ้วดันกึกขึ้นแล้วก็ให้เอามือจับดาบใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูจุดขยับของตัวนี้กันเลยครับ เอาละครับ ต่อไปเราจะมาดูตรงจุดขยับกันเลยนะครับ ผมเนี่ยเอาเจ้าตัวคาตานะอาเมโนะฮาบาคิริเนี่ยออกไปก่อน เพื่อที่เราจะได้จับขยับมันได้อย่างเต็มที่นะครับ เรามาเริ่มจากตรงหัวกันก่อนครับผม ตรงหัวเนี่ยแน่นอนว่ามันก็หมุนได้360องศาอะไรเนี่ย <laughs> หมุนได้360องศาอยู่แล้วแน่นอนใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงไหล่ยกขึ้นได้ประมาณนี้ครับผม แล้วก็โยกลงได้ประมาณนี้ ตรงนี้หมุนได้360องศาครับ ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าตรงนี้เนี่ยที่เป็นตรงส่วนไหล่นะครับ มันจะหลุดค่อนข้างง่ายนิดนึงถ้าเราต่อไป แล้วก็ทิ้งมันไว้นานๆ อันนี้ผมก็เลยแบบว่าติดกาวตรงส่วนนี้กับส่วนนี้ไว้แล้ว ให้มันแบบติดกันไปแล้วนะครับ มันก็จะไม่ได้ล็อกกับตรงส่วนตรงนี้นะครับ มันจะล็อกกันเองอะครับ ล็อกแบบอยู่เฉยๆเลยตรงนี้ ต่อไปแขนนะครับ ก็โยกขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมุนได้360องศานะครับ แต่ขออนุญาตไม่หมุนนะครับ แล้วก็งอแขนได้แบบนี้เลย อันนี้ก็คือสุดแบบสุดเลยนะครับ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ถึงจะเป็นแค่1ต่อ100ที่ไม่ใช่ MG นะครับ ก็ทำมาได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็ตรงส่วนเอวครับ ก็ขยับดอกแดกได้ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ดีมาก แล้วก็ก้ม แล้วก็เงยได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมุนได้360องศา แต่ขออนุญาตไม่หมุนนะครับ แล้วก็ตรงส่วนกระโปรงหน้าโยกได้ประมาณนี้ครับ กระโปรงหลังโยกขึ้นได้ แล้วก็หมุนได้นะครับ แต่ขออนุญาตไม่หมุนนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นกระโปรงแบบว่าปิดทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็คือติดอยู่อย่างนี้เลย ต่อมาตรงส่วนขาหมุนไปข้างหน้าได้ประมาณนี้ ไปข้างหลังได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันติดกระโปรงด้านหลังนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็หมุนได้ครับผม แต่ว่าไม่360องศานะครับ เพราะว่าตรงเกราะด้านหน้ามันติดอยู่ แล้วก็ การงอขางอได้จริงๆนะมันงอได้มากกว่านี้นะครับมันงอได้ประมาณนี้เลยแต่ว่าอันนี้ครับอย่างที่เราเห็นมันติดตรงส่วนของมีด A ซอสนะครับแต่เขามันสวยไหมมันสวยนะ แล้วก็ต่อมาตรงเท้าเนี่ยจะแตกต่างจากของ Astray รุ่นอื่นที่เป็น1:100นะครับเพราะว่ามันมีกิมมิคแปลงร่างไงอันไหนเห็นไหมกิมมิคแปลงร่างมันแบบกึ๊บจิกอย่างนี้เท่เท่ก็เท่แหละแต่มันแลกมาด้วยกับการที่มันจะขยับได้น้อยลงนิดนิดหน่อยเท่านั้นนะครับแล้วก็ตรงส่วนตรงนี้เนี่ยที่ผมมายัดเข้าไปสุดเนี่ยเพราะว่าถ้าพอยัดเข้าไปสุดอะครับมันจะดูแปลกๆเดี๋ยวผมทำให้ดูเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับคือมันจะเหมือนตัวมันมาอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะเป็นเหมือนนาฬิกาทราย คือจริงๆมันก็ได้แหละแต่ว่าผมอยากให้ angle การหมุนขาของมันอะได้มากยิ่งขึ้นแล้วถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะ ดูแบบว่าโครงมันใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับมันก็จะดูดีขึ้นอันนี้สำหรับผมนะผมก็พูดไปตามความรู้สึกนั่นแหละจุดขยับก็ประมาณนี้ครับผมต่อไปเนี่ยเราจะมาดูวิธีการแปลงร่างของตัวนี้กันเลยครับผมครับผมต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนเจ้า Mirage Frame จาก Commander Mode ให้กลายเป็น Gladiator Mode นะครับก็คือก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะเก็บอันนี้ไว้ตรงท้ายกันมันที่เราจะหมุนแขนมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เอามีดงอลงมาแบบนี้ก็จะได้แบบนี้นะครับแล้วก็มือเนี่ยมันก็จะเก็บเอาไว้ตรงส่วนด้านไอพ่นด้านหลังแขนนะครับฝั่งด้านนี้ก็เหมือนกันเลยครับหมุนแขนแล้วก็เอาแขนเก็บเข้าไปข้างหลังนะครับแล้วก็เอาใบมีดงอลงมานะครับแล้วก็ตรงส่วนขาเราจะหมุนมาด้านหน้านะครับแล้วก็ทำการเงื้องมาข้างหน้านิดนึงใช้คำศัพท์อะไรของกูเนี่ยแล้วก็เอาขาลงไปหน่อยนะครับตรงนี้มันจะเป็นตัวคลิป C ล็อกตรงนี้ใช่ไหมครับไอ้ตรงนี้เนี่ยต้องค่อนข้างระวังนะครับผมเพราะว่าถ้าแบบว่าเราทำรุนแรงเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะหักได้ก็ทำเป็นแบบนี้ครับนี่ก็จะได้เป็น เท้าแบบนี้เลย3เล็บแล้วก็อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันนะครับ เชี่ยสิ่งนี้แล้ววะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่หักไม่หักไม่หักโอ้โหสะดุ้งเลยแม่ แล้วก็ ออกมาได้ประมาณแบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดท่าสักครู่นะแล้วก็จุดที่แบบทำได้ยากที่สุดเลยก็คือตรงส่วนขานะครับเพราะว่าขามันเนี่ยจะยืนยากขึ้นเพราะมันจะกลายเป็นแบบส้นสูงเห็นไหมครับทุกคนนี่กลายเป็นแบบส้นสูงแต่ถามมันเท่ไหม โคตรเท่นะครับคุณผู้ชม Gladiator Mode แม่งโคตรของโคตรเท่คือแบบว่ากลายเป็นตัวที่เน้นการต่อสู้ระยะประชิด แบบเต็มสูบไปเลยนะทุกคน <laughs> อย่าหลุดออกมาสิวะ ต้องเข้าใจนะครับ มันเก่าแล้วนะเนาะน้องเก่าแล้วแต่ว่าน้องยังเท่อยู่นะครับก็คือถ้าเป็นในเวอร์ชันนี้นะครับตัว Mirage Frame เนี่ยมันจะเร่ง Mirage Coiloid ให้เต็มสูบแล้วก็มันก็จะหายตัวได้ด้วยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น variable phase shift armor ทั้งตัวใช่ไหมแล้วมันก็มี Mirage Coiloid ด้วยมันก็หายตัวได้มันขี้โกงอ่ะแต่มันเท่ครับทุกคนมันโคตรเท่เลยว่ะ แต่ว่าอ่ะเราไว้ที่หลัง <laughs> เหมือนแบบเล่าเนื้อเรื่องไปแล้วนิดนึงด้วยแต่ว่าต่อไปนะครับเราจะมาดูเนื้อเรื่องแล้วก็แอคชั่นเท่ๆของเจ้าตัว Astray Mirage Frame ร่างแรกกันเลยครับพูดคำว่าร่างแรกหมายถึงอะไรครับใช่ครับ
มันมีร่างสองไงล่ะ
เอาละครับผมไปดูเนื้อเรื่องของตัวนี้กันเลยนี่ไงล่ะผลของการเก็บไว้ท้ายสุดนะครับลืมขั้นตอนสุดท้ายก็คือตรงหัวของมันเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นแบบนี้ครับ Gladiator Mode ไหมครับ โคตรเท่นะครับผู้ชมหน้ามันจะคล้ายๆกับ Predator นิดนึงนะไม่นิดอะแม่งเหมือนเลยแหละมันแบบมันสวยมากเลยทุกคนดูดิดูดิดูความจริงๆอะตอนที่ผมต่อมานะตรงตาเนี่ยมันแบบแอบติดยากนิดนึงนะตรงสติกเกอร์ด้านในอะผมก็เลยแบบว่าต้องตัดส่วนด้านบนอะแบบเล็มให้มันนิดนึงเพื่อที่แบบมันจะเข้าไปในซอกได้ดูดิมันโคตรเท่ ทุกคนเริ่มรู้สึก เอ้ยมัน <laughs> คุ้นๆนะมันจากตัวอะไรนะใช่ครับทุกคน Lord Astray Double Rebake นั่นเองนะครับในภาค Build Diver Re-Rise นะครับก็คือมีการเอารูปแบบดีไซน์การแปลงร่างเนี่ยมาจากเจ้าตัว Mirage Frame ตัวนี้เนี่ยแหละครับผมเอาละครับต่อไปเราก็จะไปดู action แล้วก็ในเรื่องของเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับไปดูกันเลย
Gundam Seed vs Astray
ในปี C71 Astray Series หรือว่า G Weapon ถูกสร้างโดยใช้ต้นแบบมาจาก G Project ของสหพันธ์โลกหรือว่าเป็นพวก Strike Aegis พวกนี้นะครับ Astray Frame ต่างๆนะครับถูกค้นพบและกระจายไปอยู่ในองค์กรมากมาย อย่างเช่น Gold Frame ก็จะอยู่ในมือของตระกูลซาคุ Red Frame จะอยู่ในมือของทีมจังกิล Blue Frame จะอยู่กับ Serpent Tail นะครับผมส่วน Green Frame นั้นถูกทำลายไปโดย Blue Flame ครับแต่ว่า Astray เครื่องที่ 5 ที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยนะครับถูกเก็บไปโดยกลุ่มไลบราเรียนและถูกประกอบขึ้นมา และมีความแตกต่างจาก Astray รุ่นอื่นๆ ก็คือการใช้ Phase Shift Armor ทั้งตัวนะครับผมแทนที่โฟม metal นั่นเอง และนอกจากอาวุธพื้นฐานอย่าง shield beam rifle beam saber แล้วนะครับ Mirage Frame ยังมีการใส่อาวุธเสริมมาด้วยก็คือ ดาบคาตานะอาเมโนะฮาบาคิรินะครับที่มีคุณสมบัติเปรียบเสมือนกับกาเบราสเตทของ Red Frame เลยนะครับและนอกจากนี้นะครับ Mirage Frame ก็ยังได้มีการติดใบมีดตรงด้านหลังแขนแล้วก็ตรงส่วนขาไว้ด้วยนะครับผมเรียกย่อๆว่า A Sword กับ B Sword นะครับหรือว่าในชื่อเต็มๆก็คือ Antlet Sword แล้วก็ Bracelet Sword นะครับและนอกจากนี้นะครับผมเซนเซอร์ของ Mirage Frame นะครับยังสามารถเปลี่ยนโหมดจาก Commander Mode กลายเป็น Gladiator Mode ได้ หรือก็คือโหมดโจมตีระยะประชิดอย่างเต็มรูปแบบนะครับผมโดยการกาง A Sword แล้วก็ B Sword มานั่นเอง แล้วก็หมุนหัวเพื่อที่จะเปลี่ยนโหมดให้กลายเป็น Gladiator Mode นั่นเองนะครับและนอกจากนี้ความสามารถที่เป็นกิมมิคของเจ้าตัว Mirage Frame เลยเนี่ยก็คือการหายตัวหรือว่าการใช้ Mirage Coiloid System นั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อ Astray Mirage Frame นะครับคนขับของ Mirage Frame นะครับก็คือ Carbon Human ของ Londogina Saku หรือก็คือคนขับ Gold Frame คนเก่านั่นเองที่เสียชีวิตไปจากการต่อสู้กับ Blue Flame แล้วก็ Red Flame นะครับแต่ว่าเขาเนี่ยถูกโคลนนิ่งโดยกลุ่มไลบราเรียนขึ้นมาอีกทีหนึ่งซึ่งกีน่าเนี่ยก็ได้พบว่าน้องสาวของเขาหรือว่ามีน่าที่เป็นคนขับ Gold Frame คนปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกอยากจะครองโลกเหมือนกับเขาในอดีตทำให้กีน่าเนี่ยต้องชักชวนเธอเพื่อที่จะมายึดครองโลกอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามีน่าเนี่ยไม่ได้อยากทำการยึดครองโลกนะครับก็เลยปฏิเสธไปกีน่าเลยรู้สึกโกรธนะครับและเปลี่ยนเป็น Gladiator Mode เข้าโจมตี Gold Frame ทันที และในระหว่างการต่อสู้นะครับผมก็มีไกมุราโคโมะขับ Astray Blue Flame Second Revise นะครับมาหยุดยั้งการต่อสู้แล้วก็เนื่องจากความเก่งของไกแล้วเนี่ยทำให้ Mirage Frame ได้รับความเสียหายอย่างหนักครับกีน่าจึงต้องกลับไปที่กลุ่มไลบราเรียนแล้วก็อัปเดต Mirage Frame ให้กลายเป็น Astray Mirage Frame Second Issue นั่นเองครับผม
เอาละครับผมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้า Astray Mirage Frame ร่างแรกตัวนี้นะครับผมเป็นไงบ้างครับ ถ้าเกิดชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กด subscribe <laughs> ให้ผมตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยผมก็จะให้ไปที่ประมาณ 7 คะแนนนะครับ เนื่องจากผมเนี่ยชอบดีไซน์ของ Astray เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยยิ่งมีกิมมิคการแปลงร่างแล้วด้วย แต่ว่าเนื่องจากจุดขยับของมันเนี่ยที่มีความ เขาเรียกว่าความอะไรวะ ข้อจำกัดเขาเรียกว่าจุดขยับมันค่อนข้างมีข้อจำกัดนะครับ การ action ท่าอะไรพวกนี้ครับเลยทำได้ค่อนข้างยาก และยิ่งไม่มี action base มาให้ในกล่องด้วยเนี่ยก็ยิ่งทำได้ยากนะครับ และแน่นอนครับผมคลิปต่อไปนะครับ ก็คือตัวนี้นี่เองครับผมก็คือ Astray Mirage Frame Second Issue นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายตอนไหนครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Iron Man Mark 85 มาส่งที่บ้านแล้วนะครับ ก็อยากจะถ่ายตัวนั้นก่อนเหมือนกันนะครับผมเอาละครับก็เราขอทำการจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ งงซี่ทำไมวันนี้จบคลิปดี ก็จบคลิปดีแบบนี้แหละ บาย